วันก่อนมีนักเรียนโทรถามเอว่าเส้นตรงนี้ทายว่าอะไรนะคะตอบก่อนนะคะว่าเส้นข้างมือทั้งหมดนี้เอเรียกเส้นเดินทางนะคะ เส้นเดินทางนะคะ ถ้ามันยังไม่เดินทางไปไหนมันก็ยังไม่ไปไหนนะคะ แต่ถามว่าคนคนนี้มีเส้นเดินทางเยอะแปลว่าเดินทางเราได้เงินนะคะ เดินทางไปได้นะคะ ต้องดูว่ามีสัญลักษณ์ใดๆไหมถ้ามีดวงดาวทับกากบาททับแปลว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางนะคะ ก็อาจจะมีแบบมีอุบัติเหตุมีอะไรได้นะคะ อันนี้คือแค่เส้นเดินทางนะคะ แต่ถ้าเราจะต่อวาสนาให้เขาเราก็ต่อจากเส้นเดินทางได้นะคะ ไม่ต้องไปทับนะคะ ต่อขึ้นไปเลยนะคะ ว่าอันนี้เดินทางไปไหนเดินทางไปไหนนะคะ จะเดินทางไปไหนต่อได้เลยนะคะ วันนั้นนักเรียนโทรมาพอเอพูดไปก็ตกใจนะคะเอบอกเดี๋ยวทำคลิปตอบดีกว่านะคะ เพราะว่าตอบทีละคนเอเหนื่อยนะคะ ถามอะไรก็ถามกันมาได้นะคะ พิมพ์ถามมาได้เอช่วยตอบนะคะบางวันเอเอ่อตอบนักเรียนบางวันอ่ะเอาไม่ไม่อัดคลิปดีกว่าวันไหนที่เหนื่อยมากไม่อัดคลิป บางวันก็เช้าสี่คนเย็นสามคนอะไรเงี้ยบางวันก็เป็นสิบคนเลยนะคะ ก็พยายามทำคลิปเยอะๆให้ความรู้นะคะ จะได้มีความรู้จริงๆนะคะ เอาไปทำกับให้ลูกค้าจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ศึกษากันดีๆนะคะ ครูจะขยันลงคลิปให้นะคะ